ต่อไปเราจะอธิบายเรื่องของของการนำหัวเชื้อไปขยายต่อ หมายความว่าเราขุดจอมปลวกครั้งเดียวนะครับ ผมจะให้คุณหมูตุ้มอธิบายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภากรผู้บำเพ็ญนะคะ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบค่ะ ส่วนนี้นะคะ พี่สมคิดมุสติค่ะ ซึ่งเป็นนักพัฒนาพื้นที่เหมือนกันค่ะ อ่า อันนี้นะคะ พี่ต้อมนะคะ อ่า เราจะมาทำการขยายหัวเชื้อนะคะ โดยการต่อเชื้อนะคะ โดยที่จะไม่ได้ใช้จาปลวกแท้ๆนะคะ ค่ะ โดยจะมีส่วนผสมนะคะ คือนี่ค่ะ ข้าวนะคะ ปลายข้าวนะคะ แล้วก็เป็นจาปลวกที่เป็นแล้วนะคะ ตั้งแต่เจ็ดวันขึ้นไปนะคะ เราใช้ได้เลยนะคะ ก็คือว่าแล้วอันนี้นะคะก็คือน้ำนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ทำอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องใส่ อ่าจุลินอ่าเชื้อจุลินทรีย์จาปลวกไปเลยนะคะ
หัวเชื้อ
ใส่ไปนะคะ ประมาณสัก อ่าห้าลิตรค่ะห้าลิตรนะคะ แล้วใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไป
ครับ
นี่นะคะ ใส่ไปเลย แล้วเมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ข้าวนะคะเป็นข้าวปลายนะคะ ใส่ไปนะคะ ข้าวปลายนี่ประมาณสักสองกิโลนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการใส่ใส่น้ำเพื่อให้ฝ่ามือนะคะ นี่เป็นฝ่ามือไว้นะคะ เราจะทำการใส่น้ำวิธีการนะคะ จะคล้ายๆกับการเอ่อทำจาปลวกแบบแท้ๆ อันนี้จะเป็นการต่อเชื้อนะคะ เมื่อทำการใส่น้ำนี่นะคะ เว้นช่วงว่างของฝ่ามือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดฝากัน ระยะเวลานะคะ การต่อเชื้อนะคะ ไม่แตกต่างจากการต่อเอ่อทำเชื้อแบบจริง ๆนะคะ จะใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะจาปลวกเนี่ยของเราเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกับของแท้ของจริง ๆ เลยนะคะ เขาจะขึ้นฟูค่ะ เดี๋ยวเราต้องติดตามนะคะว่าการต่อเชื้อของเราเนี่ยเป็นยังไงต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เราได้ทำการต่อเชื้อนะคะ ต่อเชื้อแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันจะมีฟองนะคะเเป็นฝ้าขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะค่อยๆฟูขึ้นมานะคะ แล้วคราวนี้ ถ้าสมมุติว่าเราจะหมักหมักนะคะ ก็คือใช้ได้งานใช้งานได้เต็มที่เนี่ยคือหลังจาก เจ็ดถึงสิบ วัน เราก็จะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อเรานำไปใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เกิดว่าจุลินทรีย์ของเราเนี่ยจาปลวกนี้ลดลงไปนะคะ เราสามารถต่อเชื้อได้นะคะ โดยที่เราเอาข้าวปลายเนี่ยมาใส่เพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปแค่นั้นนะคะ ก็สามารถต่อเชื้อเขาได้ไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ หัวเชื้อจาวปลวกนะครับที่เป็นแล้ว เมื่อเราใช้ไปแล้วน้ำยุบนะครับ เราก็จะ เติมข้าวครับ ครับข้าว เติมข้าวปลาลงไปครับ แล้วก็เติมน้ำครับ เติมน้ำ เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำลงไปให้เหลือพื้นที่ไว้หนึ่งฝ่ามือแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้เจ็ดวันก็จะได้หัวเชื้อจาปลวกเหมือนเดิมครับ คุณภาพเหมือนเดิมครับ ทำอยู่อย่างนี้ได้ตลอดไปครับไม่ต้องไปขุดจาปลวกใหม่เพิ่มครับ อ่าครับผม